โรคขีดสีน้ำตาล Narrow brown spot ลักษณะรากปกติ ลักษณะลำต้น แผลรอยขีดสีน้ำตาล ลักษณะเมล็ด แผลขีดล่าง โรคจุดสีน้ำตาลแคบในข้าว โรคนี้เกิดจากเชื้อรา Cercospora oryzae และไม่ส่งผลกระทบต่อผลผลิตมากนัก แต่หากรุนแรงอาจทำให้ต้นข้าวอ่อนแอลง เช่น โรคใบไหม้ อาการเป็นไปตามที่คุณอธิบาย อาการ ลำต้นและก้านใบ มีริ้วสีน้ำตาลปรากฏบนลำต้นและก้านใบ ริ้วเหล่านี้สั้นและแคบ อาจปรากฏเป็นริ้วสีเข้มทั่วทั้งลำต้น ใบ มีจุดสีน้ำตาลขนาดเล็ก สีอมอ่อน และสีแดงอ่อนปรากฏบนใบ จุดเหล่านี้มีลักษณะเป็นรูปไข่หรือรูปยาว หากโรครุนแรง จุดเหล่านี้จะรวมกัน และใบข้าวจะแห้ง เมล็ดข้าว มีริ้วสีน้ำตาลขนาดเล็ก และรอยโรคปรากฏบนเมล็ดข้าวด้วย วิธีการควบคุม เลือกพันธุ์ต้านทาน พันธุ์ต้านทานต่อพืช วิธีการปลูก ลดการแพร่กระจายของโรค โดยการเผาหรือฝังเศษซากพืชหลังปลูก เพาะปลูกพืชเพื่อให้มีการระบายอากาศที่ดี การควบคุมด้วยสารเคมี ในกรณีที่รุนแรง สามารถใช้สารฆ่าเชื้อรา เช่น คลอโรทาโลนิลได้ หากได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ อย่างไรก็ตาม วิธีนี้แนะนำให้ใช้เฉพาะในกรณีที่รุนแรงเท่านั้น